สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องคูณ
ใช่ค่ะ
จะมาทำนะคะ แกงกะทิใบเหลียงนะคะ
ได้จ้ะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างลูก เครื่องแกงก่อนนะคะ จะมีหอมแดง กระเทียม
แล้วก็กะปิ
กะปิ
แล้วก็กุ้ง
อันนี้กุ้งสดแล้วก็ใบเหลียง
แล้วก็พริกไทย
โอเค งั้นเราตำเครื่องแกงก่อน
ใส่ไปเลย
ใส่หอมแดงกับ กระเทียมก่อนลูก เทลงไปเลยครับ ชุบ
นี่ เดี๋ยวแค่ลูกตึก
ไม่โอเค
ขอวางก่อน
เอาวางก่อน ตำครับ กันกระเด็นด้วยเหรอ
มองหน้า
ไม่ธรรมดา แสบตาไหม <laughs> ตำ
เจ็บแต่ตั้งแต่เมื่อกี้อะ
ทีนี้ใส่กะปิ1 ช้อนโต๊ะ ใส่กะปิแล้ว ทีนี้ใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยหน่อย ตุ๊บจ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 ุ๊บใส่ไปเลย
ต้องหลบก่อนต้องหลบก่อน
ทำไม
ไม่งั้นเจ็บตาเหมือนเมื่อกี้
โอเค เราเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวน้องคูณไปเอาน้ำมาเติมก่อน น้ำในถ้วย ครึ่งถ้วยใส่ลงไปเลย
ให้หมดเลยใช่ไหม
ครึ่งถ้วย พอไปวางไว้ก่อน ไฟให้แป๊บนึง
ไหว ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตึกตึก ตึกตึก
เดี๋ยวล้างนี่ก่อนนะ
เฮ้ยล้างเลยเหรอ ถึงกับล้างตรงนี้เลยเหรอ
โอ้ล้างช้อนกัน เอา
โอ้
ใส่กะทิเข้าไปครึ่งกล่อง
ยัง พอยัง
ครึ่งนึงอะครึ่งยังครับ ต่อไปใส่น้ำ พริกที่เราตำไว้ เครื่องแกงที่เราตำไว้อุ้ย
เว้ย
ตักให้หมด เครื่องแกงแล้วก็คนครับ ให้มันแตกออก คนเดือดหรือยัง
เดือดแล้ว
เดือดแล้วอ่ะใส่ใบเหลียง
เว้ย
ใส่ไปเลยครับ ใส่ให้หมดเนี่ย
โจ๊ะ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
อันนี้แกงใบเหลียงกะทิไม่ใช่ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
เว้ย
อ้าวคน คน คนให้ใบเหลียงสลบ แล้วก็เติมกะทิเข้าไปอีก
เติมไปเลย เติมเข้าไปเลย
ว้าวโชะโชะ
หมดเนาะ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะมาแล้ว
ปรุงรสด้วยน้ำตาล 1 ช้อน
แล้วระวัง
เห็นไหมกะทิเดือดแล้วใส่น้ำตาล1ช้อนครับ ใส่อีกนิดนึง โอเค
กันสิ
เดี๋ยวปรุงรสตามชอบนะคะนัวนิดนิด พอใบเหลียงสุก
เชฟไปวางที่เดิมไม่ได้เชฟต้องมาตรงนี้
เดี๋ยวเชฟเดี๋ยวมันเดือดแล้วเชฟเอากุ้งมาใส่ เอากุ้งมาใส่ครับ ถือดีๆนะครับ
ขอเอานี้
มา
เป็นกุ้ง โอเค
เทกุ้งใส่ เชฟใส่เทลงไปเลย ระวังเทสูงมากมันก็กระเด็นตัวเนาะ
ไป
เหลือใบหนึ่งอ่ะ ไงดูจิกเชฟ
เฮ้ย
เชฟไม่ต้องคน
ไอ้
คนเชฟคน
วิวอ่ะ
ไหนดูซิเชฟ
กุ้งสุกแล้วอ่ะ
ฉุกหรือยัง
เนี่ยกุ้งสุกแล้ว
ไหนฉุกแล้วจะได้ชิม แป๊บหนึ่งนะเชฟขอชิมก่อน นัวมากเลยเชฟ
ขอชิมด้วย
ชิมดูดิ เชฟอย่าลืมเป่าเชฟ อร่อยไหมเชฟ อร่อยผ่าน หอมมัน ใบเหลียงต้มกะทิเสร็จแล้ว เชฟน่ากินมาก
น้ำซุปอร่อย
ถ้างั้นวันนี้สวัสดีครับก่อน เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปขอไปกินข้าวก่อน ชู้ชู้
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย